มาทานมื้อเย็นเที่ยงอร่อยๆแซ่บๆกับสไตล์อาหารอีสานกันครับพี่น้อง
อืม
ของแซ่บครับผม ไปดูครับ คนยังคำของอร่อย รู้แล้วทำไมเสือมันถึงร้องไห้ครับผม
อืม
เพราะว่ามันเหนียวนี่เอง <laughs> อ่ามันยังบ่ขาดพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับมาทำกันครับผม
มันเหนียว
เสือร้องไห้จิ้มแจ่ว ไปเลยครับผม ชิ้นแรกครับ นี่เลยครับ โอ้โหขนาดคนยังอยากให้ครับ
อืม
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บหลายพี่น้อง มาแล้วครับ เมนูอร่อยของเราครับเพื่อนๆ
อืม
ก้อยครับก้อยก้อยก้อยแซ่บๆจากโพนยางคำ
อืม
ตำปูปลาร้านะครับ โอ้ต้มเครื่องในครับ อ่าท่านพี่
อืม
อือหือต้มเครื่องใน ลิ้นย่างครับ ของแซ่บเลยครับผม อือหืออ่าท่านพี่
ครับจริง
ครับ ยอดเยี่ยมเลย ของโปรดครับ ไปลุยกันครับผม สะเดาครับพี่น้องขาดบ่ได้เลย ยอดสะเดานี่ครับ นี่ น้องถ้วยใบเล็กอีกใบหนึ่ง สะเดากับก่อยครับ เข้ากันปันยัง อือหือ อืมขมอำลำพี่น้องเอ้ย อืมกินมือแล้วครับ
นาทีนี้
อืม ครับ โอ้โหวันนี้พี่ชายผม พามาทานอร่อยอร่อยเลยพ้นยังคำขึ้นชื่อระดับประเทศแล้ว
ก่อนเดินทางกลับกาญจนบุรี
ก่อนเดินทางกลับกาญจนบุรีเขตหนึ่งครับผม พาท่านมาทานมื้อเที่ยงครับ อร่อยอร่อย ต้มเครื่องใน ของโปรดท่านเลยท่านบอก ครับ โอ้โหนี่ก้อยสุกก็มีครับก้อยสุก อันนี้ท่านชอบอยู่แล้วครับก้อยสุก นี่เลยครับผม พี่ชายผมท่าน ถนัดก้อยสุก ส่วนผมก็เป็นก้อยสดนะครับ
ก้อยสด
<laughs> นี่เลย ส้มตำก็แซ่บต้มแซ่บ นี่ครับ
ต้มไส้เนื้อ
ต้มไส้เนื้อ อืมอืม แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืมต้องใครส่งมาเออ
อืมอร่อยอร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆมาครับมานำกันครับผม แซ่บแห้งแซ่บแห้ง อร่อยครับเป็นยังครับ แซ่บแห้งแซ่บแห้ง ก้อยซุกก้อยซุก นี่ครับ อืม
ก้อยสุกหรือก้อยดิบ
ทานไหมดิบทานดิบไหม
อืม
ทานได้แต่ไม่ค่อยทานเท่าไหร่
อ๋อสดสด อร่อยมากเลย ของแซบอีสานเขาใส่กับบักพริกหลอพี่น้องเอ้ยผุน
อืม อืมอืมอืม
หน่วยใหญ่ๆกุ๊บ อืมอืม บ้าลองมองลิ้นย่างเจ้าสิ่งนะ
อืม
ครับลิ้นย่าง จิ้มน้ำพริก เบิ้งพี่น้องเบิ้ง อืมหือ
กระเทียม <laughs> ไปเลย
บัว
วาง
ผงกะหรี่
อ๋อ
โอ้ขาขนาดพี่น้องเลย ว่างๆแวะได้ครับ เอามาต้มต้มมึงดู บาท
วังคำ family
wangkham family เด้อฝากกดไลค์กดแชร์
ช่องไทยบ้าน
wangkham family นะครับ กินอยู่แบบบ้านๆอีสานแท้ๆ
กินไม่เป็น
บ่รู้บ่หลาครับ สนับสนุนครอบครัว wangkham family เราด้วยเด้อ ขอบคุณครับโอ้โห ตัวนี้เป็น signature ที่แนะนำพี่ชนเลยครับผม
อะไรเอ่ย
นี่แหละครับหมึกครับ
อ๋อ
หมึกย่างครับเอา เชิญคุณนายครับตัวนี้ รับรองครับไม่ผิดหวัง signature ครับลองดูดิ
อืม
เป็นไง
อืมอืมกรุบกรุบ
กรุบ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 อืม อร่อยครับส้มตำด้วย
มาจากอะไรนะ
หมึกย่างนะครับหมึกย่าง มันน่าจะเป็นแถวขั้วตับขั้วหัวใจ
อืม
อืม อืมอืม แซ่บพี่น้องครับ
อืมแต่ แต่เป่าเรียบร้อยนะ
ต้ม แซ่บๆพี่น้อง ต้มแซ่บครับ นี่นี่เลยครับพี่น้องต้มแซ่บ อืมอืม แซ่บแห้งแซ่บแห้ง พอบอก ก่อยครับก่อย อืม
รับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองสั่งมา
อร่อยครับเกลี้ยงเลยครับเพื่อนๆสุดยอดเลยครับไม่มีอะไรเหลือตอนนี้ต้องการันตีได้เลยว่าอร่อยจริงครับ
อืม
โอ้โหเป็นไงพี่เป็นไงวะอาหารวันนี้
ก็เยี่ยมมากอร่อยมาก
สุดยอดเลย
ก็จะเป็นรสชาติที่เป็นต้นตำรับของเขานะครับในพื้นที่ของเอ่อโคขุนโพนยางคำ
ต้นตำรับของเนื้อโคขุนเลย โอ้โหสุดยอดเลย
ได้ได้มากินในพื้นที่ที่ เป็นเจ้าของพื้นที่จริงๆแล้วก็จะได้รสชาติที่เป็นต้นตำรับจริงๆก็ต้องขอบคุณท่านผอ.อุเทนเชือกบางคำที่เป็นไกด์ในการพามาทัวร์พามาชิมนะครับต้องยอดเยี่ยมมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ต้นตำรับจริงๆเคยได้ยินแต่ชื่อ
ใช่ใช่นี่ชื่อ
เออโหขอบคุณนะครับท่านผอเขต นะครับกาญจนบุรีเขตหนึ่งครับท่านผอเฉลิมชนนะครับ รักลีลาวัฒน์ที่มาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมมา
นะ นะ
ทานอาหารแล้วก็ อร่อยมากๆเลยครับผม วันนี้ขอบคุณมากๆครับมากนะครับสำหรับพี่น้องที่รับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ วันนี้อร่อยมากๆครับ ที่โพนยางคำครับถ้าเรื่องเนื้อขึ้นชื่อต้องโพนยางคำครับ ต้นตำรับโคขุน
ต่อไปได้ชิม
ระดับชาติโอเคครับเจอกันที่ต่อไปครับ